Amherb ขวดม่วงที่ตามหา ก็ตัวนี้แหละที่แนนพูดถึง Amherb Anti Melasma Serum เพราะก่อนหน้านี้แนนมีปัญหาผิวหน้ามากวนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ ไม่ว่าแนนจะแต่งหน้าเยอะยังไงก็ยังปิดไม่มิดแนนเลยได้เปิดใจลองใช้ Amherb ที่เขามีสารสกัดสำคัญไม่ว่าจะเป็นอนุพันธ์วิตามิน A ในรูปแบบ Encapsulation มีทั้งวิตามิน บี สาม อัลฟาอาบูติน และสารสกัดสาหร่ายสีแดง ตอนแรกที่แนนได้ลองใช้ไปนะคะ บอกได้เลยว่าชอบเนื้อสัมผัสเขามากๆ เป็นเนื้อใสแต่ไม่เหนียวเนื้อนะแนนจะหยิบมาใช้ทาเป็นประจำเช้าเย็นเลยนะคะ
ทาเสร็จแล้วเราสามารถลงเมคอัพต่อได้เลย
แล้วถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ผิวหน้าของเรานั้นจะสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วยังช่วยยกผิวให้กระชับเต่งตึง เซลล์ผิวดูแข็งแรง รูขุมขนกระชับแล้วที่สำคัญทำให้ผิวของเรานั้นละเอียดขึ้น เป็นการแก้ไขปัญหาฝ้าได้แบบตรงจุด ตัดวงจรฝ้า สี่ ขั้นตอน
แล้วตั้งแต่ที่แนนใช้ Amherb นะ มีความมั่นใจในเรื่องผิวมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าสดก็กล้าอวด แล้วเรื่องราคาก็น่ารัก ราคาหลักร้อยไม่แพง เนื้อเซรั่มเข้มข้น แล้วถ้าใครที่ยังมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำที่แก้ไม่หาย แนะนำให้ลองใช้ Amherb เลย ใครสนใจพิกัดตะกร้าด้านล่างได้เลย